สวัสดีครับ สืบเนื่องจากกรณีของน้องแบงค์เลสเตอร์เสียชีวิตลงนะครับ หลายฝ่ายเนี่ยก็ได้มีการไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปขุดเข้าไปดู แล้วยิ่งดูก็ยิ่งพบกับสิ่งที่มันน่าตกใจ น่าสะท้อนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าน้องเขาเนี่ย ถือว่าเป็น เหยื่อนะครับ โดยน้องเขาโดนเอามาสร้างเป็นคอนเทนต์ต่างๆ แล้วเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ ทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายได้ แล้วในที่สุดเนี่ยหนึ่งในคอนเทนต์นั้นก็คือทำให้น้องเขาเสียชีวิต นะครับ คอนเทนต์เหล่านี้มันเป็นคอนเทนต์ที่เราเรียกว่าคอนเทนต์ขยะ นะครับ เนื้อหาขยะ เนื้อหาที่ไม่สมควรที่จะมีบนโลกนี้ แต่มันก็มีคนที่ทำ แล้วมันก็มีคนที่ดู และชอบซะด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าในมุมมองของผมให้ฟังนะครับว่าเหตุใดคอนเทนต์ขยะพวกเนี้ยมันจึงถูกสร้างออกมาบ่อยๆ แล้วทำไมมันถึงมีคนดูนะครับพบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ถ้าใครเนี่ยได้ติดตามกรณีของน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ย คลิปแรกที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผมวิเคราะห์จากข่าวตอนแรกที่มันไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ มีข้อมูลแค่ว่าน้องเขาดื่มเหล้ารวดเดียวหนึ่งแบนหมดนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมได้คำนวณปริมาณแอลกอฮอล์ที่น้องเขาดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้แล้ว ดูแล้วมันไม่น่าเสียชีวิตนะครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ ผมเนี่ยออกคลิปนั้นไปก็มีคนมาพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมว่าน้องเขาไม่ได้กินแค่หนึ่งแบนนะ มันมีมากกว่านั้น บางแหล่งข่าวบอกสองแบน บางแหล่งข่าวบอกสามแบน บางแหล่งข่าวบอกว่ามีอะไรมาก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งตอนที่น้องแบงค์เขาถูกส่งไปที่โรงพยาบาล ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นคลิปหนึ่งที่น้องแบงค์เขาหายใจไม่ค่อยดีนะครับ เราเป็นแพทย์เนี่ยเรารู้เลยว่าการหายใจแบบนั้นนะแปลว่ากำลังจะตายแล้ว หายใจแบบ แต่อย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่ใช่การหายใจแบบปกติที่คนเขาจะทำกันนะครับ อันนั้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ทีนี้ ก็ไม่เพียงแค่นั้น พอไปขุดมากกว่านั้นอีก ก็เจอว่า เฮ้ย มันมีคอนเทนต์ที่น้องเขาโดนแกล้งสารพัดเลยนะ โดนให้อมขี้หมาบ้าง โดนเตะบ้าง โดนจุดไฟใส่หัวบ้าง อย่างเงี้ย เอาสเปรย์มาพ่นข้างหลังน้องเขาแล้วจุดไฟอย่างเงี้ย มันอันตรายทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีคนหัวเราะกันเยอะแยะ คนที่ทำคอนเทนต์ก็หัวเราะนะครับ ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ เออ ไอเด็กคนนี้มันทนทานดีแฮะ มันน่าแกล้งนะ มันแกล้งมันก็ยิ้มหัวเราะไปเรื่อยนะครับ แต่น้องแบงค์เนี่ยเขาก็ออกมาพูดคำคำหนึ่ง ซึ่งผมมองแล้วมันจุกพอสมควรนะ เขาบอกทำนองว่า เขาเนี่ยพยายามทำทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะต้องเป็นของเล่นของคนรวย เขาก็จะทำเพื่อที่จะ ต่อชีวิตให้กับครอบครัวของเขา ให้เขาพอมีเงินใช้นะครับ อันนี้ผมมองว่ามัน มันแย่นะครับ อ่ะ มาถึงประเด็นคอนเทนต์ขยะเลยดีกว่า เพราะว่าไอ้ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มัน มันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราควรเราควรจะดีใจหรือว่าสนใจมันด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ทำไมมันถึงมี และทำไมคนถึงสร้างมันขึ้นมา คอนเทนต์ขยะเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์ขยะเนี่ยไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะครับ ไม่ได้มีแค่การไปทำร้ายร่างกายเพื่อความสนุกสนานของผู้ทำแค่เพียงอย่างเดียว คอนเทนต์อื่นๆอาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสมต่อกาลเทศะ คอนเทนต์ที่มันลามกจกกระเปดพวกเนี้ยมันก็เป็นคอนเทนต์ที่ไม่สมควรที่จะมีบนแพลตฟอร์ม ที่มันออกสู่สาธารณชน แต่อย่างอื่นก็มีครับ เช่น Fake News เนี่ยครับ ข่าวปลอมต่างๆ พวกเนี้ยเอามาหลอกคนนะฮะ Clickbait เพื่อให้คนคือตั้งหัวข้อให้มันดูน่ากลัวเพื่อให้คนกดเข้าไปแต่จริงๆมันไม่มีอะไร หรือบางทีเป็นคอนเทนต์ toxic ให้คนเข้าไปด่ากันในนั้นอย่างเงี้ย นะฮะ คอนเทนต์กลุ่มที่มีการโฆษณาขายของล้วนๆเลยนะฮะกดเข้าไปสุดท้ายมันมีแต่การขายของเผลอๆมีลิงก์ให้เรากดเข้าไปแล้วมีการไปเป็นมิจฉาชีพโดนโอนเงินโดนหลอกไปคุยกับใครสักคนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียรายได้เสียเงินเสียทองที่เราสะสมมาได้ก็ได้นะครับพวกนี้คอนเทนต์ขยะทั้งนั้นเลย นะฮะ ไม่ได้มีเพียงแค่อย่างเดียวนะฮะคือค่อนข้างที่จะมากมาย แต่ว่า คอนเทนต์ขยะเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยมันสร้างรายได้มหาศาลเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับทางตรงก็อาจจะมีคนเข้ามามองมาดูกันนะครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าปกติเนี่ย พวกโซเชียลมีเดียต่างๆถ้า มันมีคนมาดูเยอะๆมีคนมาคอมเมนต์เยอะๆมันจะยิ่งดันให้คลิปนั้นเนี่ยโด่งดัง ไม่ได้แปลว่าไอ้คนมาคอมเมนต์เนี่ยจะคอมเมนต์ในแง่ดีนะครับ ไม่จำเป็นนะครับคอมเมนต์ในแง่เสียเข้ามาด่าเข้ามาว่าเข้ามากด dislike เยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ดันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสามารถทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ที่มีทั้งคนชอบ แล้วก็มีทั้งคนเกลียดพร้อมๆกัน แล้วเยอะๆซะด้วยเนี่ย มันยิ่งโด่งดังครับแล้วพอยิ่งโด่งดังพวกนี้ได้อะไรครับ ได้เงินครับเยอะซะด้วยนะฮะคอนเทนต์บางอันเนี่ยมัน fake news ทั้งนั้นเลยแต่คนเข้าไปดูเยอะแล้วก็เชื่อเชื่อแล้วก็ชวนคนมาดูส่งแชร์ทาง ไลน์ ทางข้อความต่างๆก็ยิ่งเกิดการดันให้คลิปนั้นเป็นไวรัลคนก็ยิ่งเข้ามาแล้วก็ คนที่สร้างคลิปนั้นก็ได้เงินเพิ่มขึ้น หรือถ้าเกิดคุณทำเป็นคอนเทนต์ขยะแบบนี้นะ ดูไปเตะเขาบ้างไปแกล้งน้องเขาบ้างนะครับให้น้องเขากินเจลหล่อลื่นอะไรเข้าไปบ้างนะครับคือมันก็ต้องมีคนบางคนที่ชอบนะครับก็จะยิ่งเข้ามาดูบางคนก็เกลียดเลยออกมาแล้วก็ด่าทอว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไอ้การที่ทั้งสองฝ่ายเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้อัลกอริทึมของคลิปคลิปนั้นโดนทำให้คลิปนั้นโด่งดังขึ้นมาคนก็ยิ่งมาผู้ที่ทำก็จะได้เงินสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือแรงจูงใจเบื้องหลังแต่เราลองมาวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยากันดูดีกว่า สำหรับคนที่เป็นคนสร้างคอนเทนต์ขยะเนี่ยขึ้นมานะครับ มันทำไมถึงสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรก ประเด็นแรกนะครับ มันต้องการความ ยอมรับนะครับ ต้องการการยอมรับ นะ คือการยอมรับในที่นี้หมายความว่าเขาทำอะไรเข้าไปสักอย่าง แล้วมีคนมาเห็นด้วย มีคนมากดไลค์ มีคนมาคอมเมนต์นะครับ เออ ตลกดีว่ะ เออ เขากินเข้าไปอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ หรือไปเตะมัน เอ้ย เด็กนี่มันตลกดี เตะมันมันก็ฮาดี เราทำคอนเทนต์ทำนองนี้ ถ้าเกิดคุณทำออกมาแล้วไม่มีใครดูเลยเนี่ย ไม่มีการยอมรับเลย ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลย ไม่มีใครสนใจ มันไม่ทำหรอกครับ แสดงว่าถ้าเขาทำแล้วมันมีคนมา มันยิ่งอยากทำใหญ่ นะครับ พออยากทำเข้าไปเนี่ย อีกอย่างหนึ่งซึ่งคนที่สร้างคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมา มีก็คือ การต้องการเป็นจุดสนใจครับ attention seeking คือการต้องการเป็นจุดสนใจ มันจะมี เป็นบุคลิกภาพแบบหนึ่ง ซึ่ง อยากจะทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจนะครับ เช่นบุคลิกภาพที่เราเรียกว่า hysteria histrionic personality พวกเนี้ย hysteria ไม่ใช่เหมือนกับในที่เราเข้าใจนะ ที่ลงไปร้องกรีดกรีดอยู่ตามที่ต่างๆ แต่ว่า hysteria เนี่ยมันจะต้องการเป็นจุดสนใจ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเรียนเนี่ยเราก็จะมักคิดถึงคนที่เป็น hysteria เนี่ยต้องแต่งตัวดีๆ สวยๆนะครับ แล้วก็อยากให้คนมามองเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า แต่แต่งตัววับวับแบมแบมนะฮะ คนก็จะชอบ แต่ hysteria ในอีกแบบหนึ่งก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ คุณทำยังไงก็ได้ให้มีคนมาสนใจ สนใจในแง่ดีก็ได้ หรือสนใจในแง่ร้ายก็ได้ หมายความว่าคนเขาอาจจะมาชอบคอนเทนต์ของคุณมากๆ เขาชอบคุณมากๆ หรือเขาอาจจะเกลียดคุณมาก ไอ้ hysteria เนี่ยมันชอบแบบนี้ครับ มันยิ่งเข้ามา มันยิ่งสร้างคอนเทนต์ใหญ่เลยนะครับ ถ้ามันมีนิสัยดั้งเดิมเป็นแบบนี้นะ ประกอบกับถ้ามีนิสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่ม anti social คือแบบ ไม่ชอบ ทำตามทำนองคองธรรม สังคมเขามันทำมาอีกแบบหนึ่งอะเราสวนกระแสเลย สวนกระแสในที่นี้ก็คือ เอ๊ะปกติเนี่ยการ การทำคอนเทนต์มันควรจะทำไปในทางที่ดีๆ ตลกก็ตลกแบบไม่ได้เป็นอันตรายต่อใครสักคนนะครับ แต่ไอ้แบบนี้มันตลกแบบแกล้งคนจนเป็นอันตรายได้ มันเฮ้ยมันเจ๋งดีมีคนมองด้วยแฮะ เราได้ เราได้การยอมรับจากคน เราได้เป็นจุดสนใจนะครับ มันก็ยิ่งทำใหญ่ แล้วบางคนเนี่ย รู้เลยไหมครับว่า คนแรกที่เริ่มทำเนี่ยอาจจะเป็นแค่คนเพียงคนเดียวหรือไม่กี่คน แต่พอทำไปสักพักไอ้เพื่อนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันเห็นว่า ตอนแรกๆบางคนนะที่ไปร่วมทีมเขาอาจจะกลัวด้วยซ้ำไปเฮ้ยมันจะดีเหรอทำแบบนี้มันไม่น่าจะดีนะมันดูรู้สึกว่าเราไปแกล้งเขามัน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 แกล้งหนักเกินไปมันทรมานมันอาจจะอันตรายต่อร่างกายได้ ตอนแรกอาจจะรู้สึกอย่างนั้น แต่พอทำไปทำมาต่างคนต่างหัวเราะนะครับแล้วที่สำคัญคือ เจ้าตัวน้องนะแบงค์เลสเตอร์เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ยอมคนถูกไหม เขาต้องการรายได้ไปจุนเจือครอบครัว โดนแกล้งทีไรก็หัวเราะโดนแกล้งก็ไม่เอาคืนโดนแกล้งก็ยิ้ม ไอการที่โดนแกล้งไม่เอาคืนโดนแกล้งแล้วยิ้มเนี่ย มันยิ่งทำให้คนแกล้งเนี่ยมั่นใจใหญ่เลยว่ามันต้องแกล้งได้มากกว่านี้อีกมันต้องเอาจนไอ้คนคนนี้ร้องไห้ไปเลยหรือว่ารู้สึกแย่ไปเลยนะครับ ถ้ามันทนได้เออดีแกล้งให้มันหนักขึ้นนะครับแล้วคนที่เป็นเพื่อนๆรอบข้างที่ช่วยกันทำคอนเทนต์เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกแบบนี้ นะครับ เพราะมันทำแล้วเห็นเฮ้ยมีคนชอบเรานี่นา ไอ้แกล้งแล้วมันยิ้มนี่นาแกล้งแล้วมันสนุก เออเราไม่รู้ว่าข้างในของน้องแบงค์เขาร้องไห้อยู่หรือเปล่านะแต่ข้างหน้าเขาออกมาเป็นสนุกแบบนั้น เพราะว่าเขาต้องการเงินไปเพียงแค่แค่จุนเจือครอบครัวเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยบาทของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ บางคน หนึ่งหมื่น บาท สามหมื่น บาทอาจจะเป็นเงินที่โยนทิ้งเป็นเศษเงินก็ได้ แต่สำหรับบางคนมันคือเงินที่หามาได้อย่างยากลำบาก น้องเขาอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หาเงินได้ยากลำบาก แล้วเขาจำเป็นต้องทำ เพื่อความอยู่รอด คนพวกนี้เวลาสร้างคอนเทนต์ไม่คิดถึงตรงนี้หรอกครับ เขาคิดถึงว่าเขามีเงินเขาจะทำอะไรก็ได้ แล้วเขาอยากมี sense of dominance หมายความว่าเขาต้องการเป็นฝ่ายควบคุมเขาอยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เขาอยากจะใช้อำนาจที่เขามีอำนาจที่ว่าก็คือเงิน น้องเขาเป็นคนที่ไม่มีเงินแต่คนที่เขาทำคอนเทนต์พวกนี้มีเงิน และถ้ามีเงินบวกกับการต้องการเป็นจุดสนใจ บวกกับการที่เขาเป็น anti social เขาไม่อยากทำตามทำนองคลองธรรมใดทั้งสิ้นเขาอยากสร้างความแตกต่างแต่มันดันเป็นความแตกต่างที่ไม่ดี และเขามีเงินมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้โดยเฉพาะถ้าไปทำกับคนที่เขาไม่มีเงินและเขายอม แบบน้องเขา นะครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วบางคนยิ่งทำยิ่งตื่นเต้น โดปามีนหลั่งเสพติดมันทำแล้วสนุกไอ้คนนี้ทำโดนทำแล้วมันหัวเราะทุกทีเลยนะครับแล้วเพื่อนๆที่ตอนแรกมา กลัวไม่กล้าทำก็เฮ้ยเออว่ะน้องมันโอเคนี่ โอเค เราร่วมไปเลย เราอาจจะทำหนักขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้น้องไม่เห็นเป็นไรนี่มันก็ทำนี่มันไม่ได้บ่ายเบี่ยงนะครับไม่ได้รู้สึกหน้าตามันสีหน้า ไม่อยากทำมันก็อยากทำ เออคราวนี้ก็เลยเริ่มอาจจะ สองสาม คนที่เป็นคนเริ่มทำก่อนหลังจากนั้นก็มาเป็นทีมเริ่มเทิมเลยทีมทุกคนก็เข้ามาด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ทำไปทำมาเอ๊ะมันก็ได้นี่หว่าก็เลยเห็นด้วยไปด้วย แล้วมันทำให้คนพวกนี้หลุดออกจากความเป็นจริง หลุดออกจากตรรกะที่ควรจะเป็น นะครับตรรกะที่ว่าก็คือไอ้นี่มันแรงเกินไปแล้วไอ้นี่มันไม่สมควรทำมันหลุดออกจากตรรกะนี้ไปแล้วครับคนพวกนี้เขาจะไม่มอง เหตุการณ์เหมือนกับที่พวกเราคนนอกมอง นะฮะ ส่วนคนที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ย เขาก็อยากได้ความแตกต่าง เพราะเขาดูคอนเทนต์ธรรมดาเนี่ยมันเฉยชาไปแล้ว มันไม่รู้สึกมีความสุขแต่อย่างใด บางคนนี่มีความเครียดอยากจะปลดปล่อย ก็ไปดูคอนเทนต์ธรรมดามันก็ไม่รู้สึกปลดปล่อยมากเท่าไหร่นะ วันหนึ่งไปเจอคอนเทนต์แบบเอ้ยนี่โดนแกล้งแล้วมันยังยิ้มเฮ้ยมันโดนแผกดีเว้ยปกติเราทำในชีวิตจริงทำไม่ได้ เรามาดูคอนเทนต์แบบนี้มันก็ดันชอบแฮะ เออมันก็ดันชอบ แล้วคนพวกเนี้ยก็เหมือนอย่างเดียวกับคนที่เป็นคนทำแล้วครับในตอนแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะไม่ควรแต่น้องเขาก็ยิ้มนี่หว่ามันแปลว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมันตลกเขาก็ทำกันได้หรือเขามีเตรียมกันไม่รู้ก็เลย คิดว่าไอเนี่ยทำได้ นะครับคิดว่าเนี่ยทำได้ เป็นซะแบบนี้นะฮะ แล้วบางทีอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ทำซะเอง เฮ้ยเออดีเราอยากให้ทำแบบนั้นเราอาจจะส่งข้อความไปหาแอดมินของกลุ่มคนกลุ่มที่สร้างคอนเทนต์พวกนี้บอกว่าเฮ้ยต่อไปลองเอานี้ไปแกล้งเขาสิต่อไปลองอันโน้นอันนั้นไปแกล้งเขาสิ แอดมินก็ดันบ้าจีเออดีเรากำลังหมดไอเดียในการแกล้งมันพอดีเลยเอาไอเนี้ยไอเดียพวกนี้มาแกล้ง ก็ได้คุณรู้ได้ยังไงว่าไม่มีใครส่งข้อความแบบนั้นไปหา อย่างของผมเนี่ยนะครับยังมีคนส่งข้อความมาให้ทำคลิปแบบนั้นแบบนี้เลย ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นคอนเทนต์ขยะแบบนั้นแล้วคนชอบมากๆก็ต้องมีคนที่เขาส่งข้อความไปอยากจะแกล้ง ไอ้แบงค์เนี่ย สักวิธีนึงอ่ะ เฮ้ยลองให้มันทำอะไรแปลกๆซิอะไรอย่างเงี้ยเห็นมันทนได้ทุกอย่างเลยลองนั้นนั้นลองอันนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามัน มันก็ไม่เหมาะสมนะครับแล้วพอมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็กลายเป็นอย่างที่เราได้เห็นข่าวเศร้าของน้องแบงค์นะครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยไม่รู้น้องเขากินเข้าไปกินเหล้าเข้าไปกี่แบรนด์กันแน่นะครับ กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยนะครับว่าคนที่เขาให้น้องเขากินเข้าไปอย่างนั้นน่ะ เขาจะรู้ไหมว่ามันอันตราย ผมคิดว่าไม่รู้หรอกครับคิดว่าคงเล่นกันสนุกสนุกคิดว่าเดี๋ยวเออเมาแล้วมันคงฟื้นแต่คราวนี้มันทำไมมันนิ่งไปมันหายใจไม่ได้แล้วฮะ ก็เลยเริ่มรู้สึกกลัวแล้วคราวนี้แหละนะครับว่าเฮ้ยทำอะไรทำอะไรลงไป นะฮะ เนี่ย คือทั้งคนที่สร้างคอนเทนต์แบบนี้และคนที่ดูคอนเทนต์แบบนี้ บางคนที่ชอบอ่ะ มันเพราะว่าตัวเองเนี่ย ทำแบบนั้นในชีวิตจริงกับคนอื่นไม่ได้ แต่พอตัวเองมีอำนาจเงินมันจะทำกับคนคนไหนก็ได้แล้วบังเอิญคนคนนี้เป็นคนที่ตอบสนองทุกอย่างพอดีลงล็อกกันเลยเราก็เลยแกล้งแต่คนคนนี้ และก็ทำให้เขายิ่งหลุดออกจากความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆว่าอะไรคือ limit ไม่สามารถควบคุม ความอยากของตัวเองได้ไม่สามารถควบคุม impulse ของตัวเอง ได้ควบคุมไม่ได้ก็จะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆหลุดออกจากความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าเส้นไหนคือเส้นความปลอดภัย แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรคือเกินไป มันเส้นตรงนี้มันหายไปจากหัวคนพวกนี้นะครับ ซึ่งคนปกติยังมีเส้นตรงนี้ชัดเจนอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่กับสังคมเขามากๆ มันอาจจะโดนเพื่อนบอกคนนั้นบอกคนนี้นะฮะ บอกว่า เฮ้ย ไอ้นี่ลองทำดูสิ ตอนแรกคุณอาจจะไม่เห็นด้วย แต่พอเพื่อนคะยั้นคอยอมากๆเข้ามันก็ชักจะเอาละ ส่วนคนบางคนตอนแรกก็ไม่ดูหรอก แต่ว่า พอเพื่อนบอกให้ดู เฮ้ย ลองมาดูคลิปนี้ ส่งมาให้ดู ส่งไปดูไปดูมา ดูไปดูมา กลายเป็นพวกเดียวกันไปเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่เข้าพวก ไม่มีอะไรที่เอาไปคุยกับเพื่อนได้ เพราะคุณไม่ได้ดูคลิปพวกนี้ คุณก็จะตกเทรนด์ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะฮะ ทีนี้ถามว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ย ผมเล่าแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ผมก็อยากจะให้ เราพยายามช่วยกันแก้ไข คนที่เขาสร้างคอนเทนต์แบบนี้บางทีไม่รู้ตัวนะ มันถลำลึกลงไปแล้ว แล้วมันก็ได้เงินด้วย ได้เงิน ได้ความสะใจ ได้ตอบสนองความต้องการของตัวเองในการเป็น dominance ก็คือการไปแกล้งคนอื่นเขา ใช้อำนาจของตัวเอง มันรู้สึกว่าตัวเองสูงส่ง ได้ใช้อำนาจได้แกล้งคน สนุก ได้เงินด้วย ได้ชื่อเสียงอีกต่างหาก มีคนสนใจ ครบทุกอย่าง ทำไมมันจะไม่ทำล่ะ คนพวกนี้เนี่ยครับ ไม่มีทางรู้ตัว พวกเรานี่แหละที่จะต้องทำให้เขารู้ตัว โดยการ ถ้าเจอคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกัน report เรื่องของความรุนแรง report เยอะๆเลย นะครับ แล้วทางหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยผมว่าจะต้องมีหน่วยงานที่ช่วยมากำกับดูแลเรื่องพวกนี้ เพราะว่านี่เป็นกรณีหนึ่งซึ่ง ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ มันอาจจะมีกรณีอื่นๆอีกมากมาย นะครับ มีในคลิป YouTube TikTok หรือที่ไหนก็แล้วแต่ ซึ่ง ผมไม่คิดจะไปดูของพวกนี้นะ มันไม่เคยอยู่ใน อัลกอริทึมซึ่งโชว์มาให้ผมดู แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอัลกอริทึมของมันเนี่ยแหละที่โชว์ให้คนบางกลุ่มเนี่ยดูอยู่เรื่อยๆ เขาก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆ แล้วอาจจะคิดว่านั่นกลายเป็นเรื่องปกติที่เขาจะทำได้ก็ได้ แล้วก็ไม่มีใครไป report คลิปพวกนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยถ้าเจอของพวกนี้นะครับ ช่วยกัน report report มากๆ ถ้าคลิปนั้นมันโดนเอาลง หรือว่ามีคนด่าเขาเยอะๆเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเขาจะได้รู้ตัวว่าไอ้คลิปแบบนี้มันไม่เหมาะสม ไม่ควรจะมี ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ผิดกฎหมายซะทีเดียวนะครับ แต่ผมว่ามันผิดกฎสังคม มันผิดกฎจริยธรรม และคำพูดคลาสสิกเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณโดนทำแบบนั้นบ้าง คุณจะรู้สึกอย่างไร จริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เขาโดนจริงๆนะ เช่นว่า เอ้ย เขาไปให้กินเจลหล่อลื่นใช่ไหม ก็กินเองสักทีเดี๋ยวไหนดูซิว่าเป็นไง ใช่ไหมฮะ คือพวกเนี้ย ตราบใดก็แล้วแต่ที่เขายังไม่เคยโดนเองเนี่ย เขาก็จะคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าตรรกะของเขาเนี่ยมัน มันหายไปแล้ว มันเพี้ยนไปแล้ว ความเป็นจริง ความเส้นแบ่งความอันตรายกับความไม่อันตรายอะไรควรไม่ควรมันหายไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องช่วยกัน report วิดีโอพวกนี้อย่าให้มันได้ออกมาอีก นะครับ ทางรัฐบาลทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็น่าจะต้องมี การสร้างมาตรการที่ชัดเจน คุยกับทางบริษัทที่เขาทำ หน้าที่แบบนี้ก็คือพวก TikTok YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ถ้ามีคลิปแบบนี้ ปกติเวลาที่เรา report คลิปมันไม่โดนลบง่ายๆหรอกครับ คุณ report ไปเยอะๆ มันก็ไม่หายไปไหนครับ อันเนี้ย เราต้องพึ่งคนที่เขามีอำนาจแล้ว เขาอาจจะไปคุยกับบริษัทโดยตรง เฮ้ย คลิปนี้คุณ ไม่เหมาะสมนะ คุณต้องเตือนคนที่สร้างคอนเทนต์นะ เพราะถ้าสร้างอย่างนี้ขึ้นมาอีกทีนึง คุณต้อง ลบคอนเทนต์ทั้งหมด แล้วก็ลบช่องนั้นไปเลยนะครับ เพราะมันไม่เหมาะสม เหมือนกับกรณีช่องจอห์นนี่โซมาเลีย ผมไม่รู้คุณดูข่าวหรือเปล่านะครับ ที่เขาเป็นคอนเทนต์เกรียนไปทั่วนะครับ ไปเกรียนที่ญี่ปุ่น ไปเกรียนที่เกาหลีนะครับ ไปที่เกาหลีก็ไป ก็ไปเต้นอะไรสักอย่างที่หน้า ตัวอนุสาวรีย์ที่คนเกาหลีเขาเคารพมากๆนะครับ ไปทำคอนเทนต์ คือกินมาม่ากิน บะหมี่กึ่งแล้วก็โยนทิ้ง เททิ้งตรงนั้นนะครับ ไป อยู่ไปคุยกับคนในรถไฟฟ้า แล้วก็ไปไปมองหน้าเขาไปเหมือนไปด่าเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ควร แล้วตอนหลังก็โดนคนเกาหลีไล่ล่านะครับ สุดท้ายก็ไปอยู่ในคุก ไม่รู้ว่าจะโดน อะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ช่องของเขาปลิวไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าต่างคนต่างช่วยกัน report ไปว่าไอ้ช่องเนี้ยมันมีปัญหา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่องเขามีปัญหาจริงๆ หรือโดนแฮ็กนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการพยายาม report ช่องช่องหนึ่ง มันไม่ทำให้ช่องนั้นหายไปไหนได้ง่ายๆ ผมคิดว่าอาจจะโดนแฮ็กซะมากกว่า คือ ในเมื่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช่ไหมฮะ ไม่จัดการสักทีหนึ่ง เราเป็นผู้ที่มีความสามารถในการแฮ็กข้อมูลของคนคนนั้นก็จัดการซะเองเลย ก็เหมือนคนเกาหลีครับ ตอนนั้นนะจอห์นนี่โซมาลีเนี่ยคือเขาทำคอนเทนต์ที่ไม่ดี แต่มันไม่ได้ผิดกฎหมายแบบชัดเจน มันผิดจริยธรรม ผิด ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของชนชาติเกาหลี แล้วเราก็ไปดูถูกเขาแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คนเกาหลีบอก ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม งั้นฉันจะจัดการเอง จะไปไล่ล่าคนคนนี้เลยมีตั้งค่าหัว แล้วไปไล่ต่อยเขาไปไล่ทำร้ายเขาเลย คือการทำร้ายน่ะมันก็ไม่ถูกต้องหรอกครับ แต่ในเมื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้จัดการสักที ก็ต้องทำซะเอง นะฮะ คุณอยากจะให้เกิดแบบนี้ขึ้นมาในประเทศไทยหรอ ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะให้เป็นแค่การการเตือนการพูดคุยการใช้มาตรการทางกฎหมาย แล้วก็การลบคอนเทนต์พวกนี้ออกไปแทนที่จะแบบรอมันจนเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มันมีคนคนหนึ่งคิดว่าเราจะตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาจัดการกับคนพวกนี้ แล้วก็เกิดความรุนแรงขึ้นมาในสังคม หรือคนที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ถ้าฟังผมพูดนะเขาอาจจะโกรธผมมากๆก็ได้นะ พยายามจะมา ทำอะไรผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ แต่คือผมไม่สนใจคนพวกนี้หรอกครับ เพราะว่า คือเราต้องช่วยกันจัดการให้หมด บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง นะครับ อ่า มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันจัดการคอนเทนต์เหล่านี้นะครับ ให้มันออกไปจากสังคมของเรา ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องช่วยกันนะครับ และถ้าเราเจอคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกัน report นะฮะ มันเป็นทางเลือกทางเดียวที่เราจะทำได้ ที่เหลือ มันใช้เวลานะครับ ก็คือการปลูกฝังในสิ่งที่มันสมควร ให้แก่ทุกๆคน ซึ่งไอ้เนี่ยพูดง่ายมาก แต่ทำไม่ได้หรอกครับ ทำยาก เพราะไม่ฉะนั้นถ้ามันทำได้เนี่ยป่านนี้ก็คงไม่มีคนที่ทำคอนเทนต์ไม่เหมาะสมแบบนี้ออกมานะครับ โอเค ผมก็เล่าไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมหวังว่ากรณีนี้น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากสำหรับหลายๆคน แล้วเราก็ลองมาช่วยกันสอดส่องทำให้โซเชียลของเราเนี่ยปลอดภัยมากที่สุด นี่รวมไปถึงคอนเทนต์ขยะอย่างอื่น ทั้ง Fake News Clickbait การไปคัดลอกคอนเทนต์คนอื่นมา การไปพยายาม สร้างโฆษณาขายของอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด เราต้องช่วยๆกันดูแลนะครับ เราทำคนใดคนเดียวไม่ได้ มันก็ต้องช่วยกันทำทุกคนนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ